สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการทำงานแบบวนซ้ำเนาะในโปรแกรม Scratch นะคะ ก็คือในการเขียนโปรแกรมเนาะก็จะมีหลายๆกรณีหลายๆโปรเจกต์ที่เราจะต้องทำงานแบบวนซ้ำเนาะ ซึ่งการทำงานแบบวนซ้ำก็คือเราจะต้องเขียนคำสั่งชุดเดียวนั้นน่ะซ้ำๆกันหลายครั้ง แล้วเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานของ Scratch เนาะก็จะมีบล็อกคำสั่งอยู่หลากหลายบล็อกเลยนะคะ ที่สามารถทำให้วนซ้ำได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะก็เขาเข้ามาที่ Create เนาะ เรามาดูว่าปุ่มของบล็อกคำสั่งเนี่ยที่จะสั่งให้ทำงานแบบวนซ้ำมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูที่ Control นะคะ ก็คือคุณครูจะแนะนำอยู่สองตัวนะคะสำหรับคนที่เพิ่งใช้งานโปรแกรมเนาะก็คือบล็อกคำสั่ง repeat กับบล็อกคำสั่ง forever ตัวนี้นะคะ อ่ะ ดู repeat ก่อนเนาะคำสั่ง repeat ก็คือเป็นคำสั่งที่เราเนี่ยสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เขาทำซ้ำกี่ครั้งกี่รอบประมาณนี้นะคะ เราจะกำหนดลงไปตรงไหน เราก็จะกำหนดตัวเลขลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะอ่ะสมมติว่าครูอยากให้ทำซ้ำแปดรอบอย่างเงี้ย ก็กำหนดเลขแปดลงไปนะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวก็คือปุ่ม forever ก็ตรงๆตามตัวเลยเนาะ forever แปลว่าตลอดไปใช่ไหมคะ ก็คือเขาจะทำซ้ำแบบตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดเลย ถ้าเรากดทำงานเนาะ เขาก็จะทำงานตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เขาจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อเราเนี่ยกด stop ตรงนี้ โปรแกรมถึงจะ อ่า ตัวละครถึงจะหยุดทำงานนะคะ อ่ะ ห้ามสับสนนะ นักเรียนห้ามสับสนนะคะ ระหว่าง repeat คือกำหนดรอบที่จะทำงานได้ ส่วน forever คือตลอดไป ทำตลอดไปเลยค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ จนกว่าเราจะกดหยุด stop นะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาลองเขียนโค้ดคำสั่งที่ใช้ repeat กับ forever ให้ดูนะคะว่าผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะอ่ะ ทีนี้สิ่งที่คุณครูจะพาสร้างก็คือ คุณครูจะสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ อ่ะ อันดับแรกก็เอาธงเขียวออกมาค่ะ เมื่อคลิกธงเขียวเนาะ ทีนี้ ครูจะให้เขาเขียนเนาะ ตัวสไปซ์เนี่ย ตัวละครเนี่ย ให้เขาเขียนเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็คือจะต้องมีปากกาถูกไหมคะ ก็ครู ครูก็จะเรียกปากกาออกมา เอาเพนออกมาค่ะ ทีนี้ครูจะเลือกเป็น Eraser All กับ Pen Down นะคะ Eraser All ก็คือเวลาที่เราเขียนนักเรียนนึกภาพเนาะ เวลาที่เราเขียนลงในกระดาษอะค่ะ อ่ะ เวลาที่เราเขียนลงในกระดาษใช่ไหมคะ มันก็จะมีรอยปากกาใช่ไหม ทีนี้เมื่อเราเอา Eraser All ออกมา เวลาเราคลิกเล่นครั้งต่อไปเนี่ย เขาจะลบให้นะคะ เขาจะลบที่เราเขียนก่อนหน้านี้ให้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เอา Eraser All ออกมานะคะ จากนั้นเอา Pen Down Pen Down ก็คือจรดปากกา เตรียมที่จะเขียน เตรียมที่จะเขียนตามคำสั่งของเรานะคะ อ่ะ โอเค เอา Eraser ออกมาแล้ว Pen Down ออกมาแล้ว ทีนี้มาที่ Control นะคะ แล้วก็คุณครูจะเลือกเป็น ครูจะทำแบบ Repeat ให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ ครูก็เอา Repeat ออกมา ทีนี้ครูจะทำสามเหลี่ยมถูกไหมคะ สามเหลี่ยมเนี่ยมีเส้นตรงทั้งหมดสามเส้นใช่ไหมคะ อ่ะ ครูก็กำหนดให้เขาทำวนซ้ำสามรอบก็คือทำสามเหลี่ยมเนี่ยมีสามเส้นใช่ไหมคะ เขาก็จะทำเส้นตรงให้เราเนี่ยสามเส้น อ่ะ ครูก็กำหนดเลขสามลงไปนะคะ ทีนี้มาดูที่ motion นะคะ ก็เอาเคลื่อนไหวออกมา ให้เขาเดินสักหนึ่งร้อยเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดู turn นะคะ turn ก็จะมีอยู่สองแบบใช่ไหมคะ ที่ครูบอกไปก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ อ่ะ ในที่นี้ครูจะเอาหมุนตามเข็มนาฬิกาละกันนะคะ อ่ะ ทีนี้มุมของสามเหลี่ยมก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ อ่ะ ลองกดเล่น อ่ะ ทีนี้ลองกดเล่นดูนะคะ เห็นไหม มันเร็วมากเลยเห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ Control นะคะ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเดินเร็วมากเลย ตัวสไปซ์เนี่ยเดินเร็วมากเลยนะคะ คุณครูก็จะเอา wait ออกมา มาที่ Control แล้วก็เลือก wait นะคะ wait ก็คือรอ อ่ะ รอสัก สองวิละกัน นะคะ ก็คือเขาจะเดินเส้น อ่ะ เขาจะเดินเส้นตรงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วเขาก็จะรอสองวิ แล้วเขาก็จะเดินมาที่มุมตรงนี้ แล้วเขาก็จะเดินมาที่มุมจรดตรงนี้นะคะ อ่านี่ก็คือเป็นการใช้คำสั่งการทำงานวนซ้ำแบบใช้บล็อกคำสั่ง repeat เนาะ ทีนี้อีกหนึ่งบล็อกก็คือบล็อก forever ใช่ไหมคะ ครูก็จะเพิ่มตัวละครเข้ามาอีกหนึ่งตัว เอา เอาตัวนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเราทำงานอยู่ที่ตัวละครไหน ไม่ใช่ว่าเราจะมาเขียนโค้ดต่อตรงนี้ไม่ได้นะคะ เราจะสั่งตัวละครตัวนี้ เราก็มาคลิกที่ตัวละครตัวนี้ก่อนเนาะ ทีนี้ ทีนี้ อ่ะ มาดูวิธีการทำก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ก็คือเปลี่ยนแค่ตัว forever อ่ะ ก็คือเปลี่ยนแค่ตัว repeat เป็นตัว forever นะคะ อ่ะ ก็เอาธงเขียวออกมา แล้วก็ใช้เป็น forever แล้วก็มาที่ปากกาใช่ไหมคะ เลือก eraser all แล้วก็เอา pen down ออกมา อ่ะ แล้วก็มาที่มาเลือกตัวคำสั่ง forever นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอา move ออกมา อ่ะ สักหนึ่งร้อย แล้วก็เอา turn ออกมา ทีนี้ครูจะเอา wait ออกมาไว้รอเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ลองกดเล่นดูนะคะ อ่ะ แล้วก็กำหนดตรงนี้ด้วยนะคะว่าให้เขาหมุน อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ อ่ะ แล้วก็ลองกดเล่นดูนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ก็จะเห็นความแตกต่างใช่ไหมคะว่า ตัวคำสั่ง forever ก็คือเขาจะทำงานเนี่ยเขาจะเดินไม่หยุดเลย แต่ตัวคำสั่ง repeat ตรงนี้ เขาก็จะทำงานตามที่เราสามรอบตามที่เรากำหนดนะคะ โอเคค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ